สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับภูผานะครับสวัสดีวันรถเข้ามาใหม่นะครับผมเห็นไหมครับ L5018 SP รอบนี้ได้มาเพียบเลยแต่ว่า นะครับ ได้มาคันเดียวเลยนะครับผมเป็น L5018 SP Air Cabin นะครับหรือว่าพูดง่ายก็ตัวตู้แอร์นะครับผมนี่ สวยๆเลยนะครับคันนี้
Let's go.
แม่อยากจะรู้ราคาจริงๆนะครับแต่ว่าราคาเรายังไม่รู้เดี๋ยว สามารถนะครับคอมเมนต์หรือว่าโทรมาสอบถามภูผาอีกรอบนึงนะครับ ตัวนี้นะครับผม SP นะครับต้องปี64ขึ้นแน่นอน นะครับ ภูผาว่าน่าจะประมาณปี66ปี67นะครับหรือปี65ได้ เดี๋ยวดูด้วยกันนะครับว่ารถเป็นยังไงคันนี้แต่ที่แน่ๆนะครับ ก็รถน่าจะลงไร่ลงนาธรรมดานะครับ ก็มีคราบบ้างนะครับ ก็น่าจะทำ ทั้งนาปีนาปังมานะครับแต่ล้างรถดีนะครับคันนี้ รอยรั่วซึม กาวยังเดิมๆนะครับผม วิดีโอปั่นใช้งานปั่นมานะครับคันนี้ โอเครอยแตกรอยร้าว ปุ๊บปุ๊บ แทบจะไม่มีนะครับรถมาจาก จังหวัดตากนะครับผม ยางก็ประมาณ 90% ได้ นะครับยังสวยๆ รอยแตกรอยร้าวไม่มี นะครับ ถือว่าสภาพสวยเลยนะครับคันนี้ โดยรวมนะครับเดี๋ยวเราลองดู ว่า เป็นรถมือสองมา แอร์ยังจะเย็นไหมนะครับ โอ้ สุดยอดไปเลยเดี๋ยวลองดู โอ้โหเสียงลม สุดยอดเลยนะครับปรับแอร์ ก็ยังถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับโอเคเลยนะครับ รถคันนี้900โอ้โห ถึงว่ารถยังสวย900กว่าชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ท กันดูสักหน่อยนะครับผม เสียงนิ่มเลยนะครับ คันนี้ ใครได้ไปก็ยินดีด้วยนะครับผมมีคันเดียวของร้านนะครับ คูโบต้าบ้านดุงนะครับตู้แอร์เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นคันแรกเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวเรา ลองรถกันดูสักหน่อย แต่ที่แน่ๆนะครับ กระจกอะไรเนี่ยไม่มีรอยแตกรอยร้าวก็ถือว่าทนุถนอมดีนะครับผม แอร์เย็นเฉียบโอ้โห เดินหน้า เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ก็ไม่มีปัญหา ถอยหลังเป็นไง โอเค เดี๋ยวดูเสียงแตร ปกตินะครับ โอ้ระบบโดยรวมก็ไม่มีปัญหานะครับคันนี้ แหม สวยจริงๆนะครับสามารถดาวได้ผ่อนได้แล้วนะครับอยู่ที่คูโบต้าเดี๋ยวรอ ดูราคาน่าจะออกกันเร็วๆนี้นะครับเพราะว่ารถเพิ่ง จอดมาถึงที่ร้านเลยนะครับ แหม โอ้โหแอร์เย็นจริงๆนะครับก็ ทำงานในห้องแอร์นะครับเกษตรกรเราก็ทำงานในห้องแอร์ได้นะครับเดี๋ยวดูดันลอยเป็นยังไง ก็ ระบบไฮดรอลิกยังปกตินะครับดันลอยแบบนี้ พวงมาลัยไปกับล้อ โอเคนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดภูผาอีกทีหนึ่งนะครับ061นะครับ0180354 ขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับรถอยู่ที่คูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเส้นผ่านไปคำชะโนดนะครับผมตัวแอร์เย็นๆมีคันเดียวเพราะฉะนั้นรีบๆเลยนะครับดูแล้วหลายคนต้องสนใจแน่นอนนะครับผมถ้าอยากจะเข้ามาดูรถที่ร้านเลยก็ได้นะครับอยู่ที่คูโบต้าบ้านดุงเนาะเส้นผ่านไปคำชะโนดนะครับแต่อย่าลืมโทรนัดกันก่อนนะครับเดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง061 0180354เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับผมสำหรับวันนี้ถูกใจฝากพ่อแม่พี่น้องนะผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ทางช่องคูโบต้าบ้านดุงแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยครับผมเซลล์ภูผาสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย